สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ อชิตะสตูดิโอนะครับ EP นี้ก็เป็นการแนะนำเทคนิคการทำ เอฟเฟกต์ปืนนะครับ ด้วย After Effects นะครับ สามารถทำตามได้แบบง่ายๆเลยครับ เราจะแนะนำกันแบบเหมือน จับมือสอนเลยนะฮะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากครับผม ทำได้ ด้วยวิธีการ ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ก็ เรามาลองทำตามกันดูนะฮะ ครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือก ไฟล์วิดีโอ แล้วก็เอฟเฟกต์ปืนนะครับ เข้ามานะครับ เอฟเฟกต์ปืน <coughs> บนพื้น green screen นะครับ เลือกไปดูตรงจังหวะ ที่เราจะใส่เอฟเฟกต์ปืนเข้ามานะฮะ อันนี้เป็นฟุตที่ถ่ายทำนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง 255 The Stun Killer นะครับ หลังจากลากแล้วดูสีมันก็ มันคมไปใช่ไหมฮะ พอมันคม <coughs> มันคมมัน ไม่มีความฟุ้งนะฮะ ฟุ้งมันจะดูเหมือนจริงมากกว่า เราก็ไปตรง ที่ตัวเมนูทางด้าน ฝั่ง ขวามือนะครับ ไปที่ขวามือ แล้วเราก็พิมพ์ glow นะครับ G L O W นะครับ พิมพ์ glow แล้วเราก็ลากมาวาง ที่ตัว layer muzzle นะครับ แล้วก็ลากมาวาง เห็นไหมฮะ มันก็จะสีมันก็จะ เข้มขึ้น แล้วก็มันก็จะฟุ้งขึ้น นั้นเราก็มาปรับ มันนะครับ เดี๋ยวผมปรับ ครับ เมื่อมันได้ตรงนี้แหละ ตัวลำแสงละ แต่เวลายิงออกมาเนี่ย พอลำแสงปืนมันสว่าง แต่ถ้า ไอ้รอบข้างไม่มีอะไรตกกระทบเลย ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเลย มันก็จะหลอกตา เราก็ สร้าง นะครับขึ้นมา โดยการ คลิกขวา นะครับ New นะครับ แล้วก็เลือก Adjustment Layer สร้าง Adjustment Layer ขึ้นมา จากนั้นก็ ไปที่ เห็นไหมฮะ ไปที่ตัวนี้ Pen Tool นะครับ ตัวนี้ เครื่องมือนะครับ สร้างมาร์คขึ้นมานะครับ นี่เราก็สร้างเลย เราก็กะดูว่า ตรงไหนที่ มันน่าจะเกิดแสงกระทบ นะครับ กับตัวคนแล้วก็วัตถุข้างๆนะครับ เราก็ลากเลย ในตำแหน่งที่คิดว่ามันจะทำงาน โดยการกระทบกับแสง ปึ๊บ เมื่อเราคลิกหนึ่งครั้ง ครบบนนะครับ จุดมันเรียบร้อยหนึ่งครั้ง มันก็จะเป็นมาร์ทให้หนึ่งตัว นะครับ มันก็จะเป็น เยอะเลย เราทำกี่อันก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วเราก็ ไปไล่ปรับ feather มันนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะคมคมแล้วมันจะตลกนะครับ มันจะรู้ เราก็ต้องให้มันฟุ้งกระจาย นะครับ มันจะได้ไม่คม ถ้าแสงมันคม มันจะดูรู้แล้วมันจะหลอกนะครับ มันจะตลก เพราะนั้นแสงมันต้องเป็นแสง soft light นุ่มๆนะครับ ยิ่ง feather มัน มากเท่าไหร่นะครับ ความฟุ้งมันก็จะ มากเท่านั้นนะครับ เราก็ ปรับตามที่เราชอบ นะครับ เหมือนเดิมครับ Effect Preset นะครับ ฝั่ง ขวามือนะครับ เราก็ พิมพ์ว่า TRI นะครับ TONE นะครับ Tritone นะครับ ซึ่งตัวนี้มันพิมพ์ปุ๊บมันก็จะเจอ มันก็จะอยู่ใน Color Correction นะครับ มันก็จะขึ้นให้ ปุ๊บ มันก็จะเป็นแสง สี ส้มๆนะครับ จะดู สวยขึ้นนะฮะ หลังจากนั้นเราก็มาปรับค่ามัน ปรับที่ Effect Control นะครับ ทางด้าน ซ้ายมือ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีไฮไลท์ แล้วก็มีโทนค่ากลาง เราก็ไปปรับที่ Mid Tone เรียกให้เป็นสีออก ส้มๆนิดนึง ส้มๆเหลืองๆในผมไล่ไปปุ๊บก็ไปแตะมัน เห็นไหมฮะ สีมันก็จะออกโทนส้มๆนะครับ แล้วก็มา คลิก โอเค แล้วก็ไปที่ ตัวข้างล่างนี่ฮะ ที่ตัวข้างล่าง นะครับ ก็เลื่อน นะครับ เลื่อนตาม ที่ตัวเองนะครับชอบคิดว่า ประมาณไหนที่ตัวเองชอบนะฮะ ลองดูกันนะครับ เห็นไหมฮะ เวลาลั่นปืนไปแล้ว ปึ้ง แสงก็จะออกมา ตกกับผิวข้างๆ เห็นไหมฮะ แล้วก็ กะนะครับปรับขยาย แก้ไข ก็ดูจังหวะมัน โอเค ไม่ยากนะครับ สำหรับEP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข นะครับในการสร้างสิ่งงาน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการสร้างผลงาน นะครับ การตัดต่อภาพยนตร์ศิลปะที่ตัวเองรักนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม รับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันต่อใน คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับสำหรับนี้ขอบคุณมากครับผม